ตอนนี้โปรเจกต์ของครูนะคะหนึ่งนะคะทุกคนโปรเจกต์ของครูนะ เราอะมีที่ดินตอนนี้เราซื้อที่ดินเยอะมากเราเราก็ค่อยๆซื้อสะสมอะค่ะทีละสองแปลงทีละสามแปลงอะไรอย่างเงี้ยทีละสี่แปลงอย่างเงี้ยเราก็สะสมซื้อซื้อซื้อแล้วเราอะกำลังเรียนอสังหาก็คือการแบ่งแปลงทีละเก้าแปลงเราก็อยากให้น้องๆทุกคนมีรายได้กับเราคือเราอยากทำเพราะเราอยากให้น้องๆมีอาชีพน้องไม่ต้องมาผูกติดกับเราแต่วันหนึ่งที่เรามีวิชาเราจะสอนทุกคนฟรี
ครับ
ครูจะสอนให้ทุกคนเป็นเอ่อเป็นเป็น
เขาหยอกกัน
คน <laughs> เป็นเป็นเป็นอ่านักขายอสังหาแบบแบบ เขาเรียกมืออาชีพแบบแบบอิสระนะคะไม่ต้องมาผูกติดกับครู
นักพัฒนา ใช่ครับ ครับ
ครูอาจจะสอนฟรีนะคะว่าขายอาจเป็นนายหน้าก่อนเป็นยังไง
ครับ
แล้วการขายอสังหาแบบการ มือโปรโปรกับคำว่านายหน้าค่ะทุกคนก็คือการ turn นะคะ <laughs> เขาเล่นกับลูกเขานะ
เอออ่าใช่
คือคือการ turn turn อย่างเช่นสมมุติว่าครูมีที่แปลงหนึ่งทุกคนแล้วครูไปหาที่มาอย่างเงี้ยค่ะครูก็หามาปุ๊บใช่ไหมคะเขาบอกว่าที่แปลงเนี้ยเจ้าของเขาขายสมมตินะหนึ่งล้าน
ครับ
แล้วครูอะค่ะ turn โดยการที่ครูขายอ่ะบอกขายไปล้านห้าสมมตินะคะล้านห้าแล้วครูบอกพวกคุณว่าอ่ะไปช่วยกันขายนะไร่ละล้านห้าใครขายได้มารับนายหน้าจากครูนั่นคือครู turn pro แต่คุณยังอยู่ในระดับนายหน้าเข้าใจใช่ไหมคะแต่มันจะมี step ของมันเพราะฉะนั้นครูอะค่ะจะเรียนให้มันจบคอร์สทุกคอร์สคือถามว่าเราอะเคยเรียนอสังหามาไหมเราเคยเรียนมาเนาะพี่อูเนาะ
ครับ
เราแต่แต่เราเรียนแบบ basic อะค่ะเราไม่เคยแบบเป็นเป็นแบบโอ้โหมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่คอร์สที่ลงเนี่ยก็จะมี
อันนี้เป็นแบบมืออาชีพ
จะมีลงทำเวิร์กช็อปจะมีการที่ขายจริงหรือว่า
ใช่ ขายจริง
โอ้โหเข้มข้นมากๆแล้วผมก็ชอบมากสองคนเนี่ย
ใช่ ใช่
คือเราได้ทำจริงกลุ่มของนักลงทุนกลุ่มของนักพัฒนาสังหา
ค่ะ
ที่เป็นกลุ่มใหม่ๆซึ่งผมก็ คือเป็นกลุ่มที่เราจะต้องไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆและเป็นเป็นกลุ่มที่รักกันเหมือนเหมือนนพเก้าเลย
ใช่ ใช่เขาเป็นกลุ่มอสังหาเนาะที่ที่เอื้อกัน
ใช่ครับไม่ใช่ว่า อ่าไม่ใช่ว่าเราเขาจะมุ่งแต่จะขายอย่างเดียวนะหมายถึงเขาแนะนำเขาสอนเขาบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำเขาสอนเขาบอก
ใช่ อ๋อชัดเจน เขาน่ารักมากเลยเขาเรียกกับลูก
เขาเขาไม่ห่วงอะเขาไม่ห่วงเขาไม่อะไรก็คือนี่แหละเขาเรียกว่า
อ่ะ
connection นะครับ
ใช่แล้วเราคุยกันทุกคน
อืม
ชีวิตคือคือชีวิตเราอะทุกคนเราทุ่มเทให้กับงาน
เหมือน เหมือนเลย
พญานาค
เออ โอ้ยทุกคน
จริง